เวลาแล้วนะคะ ขอเชิญทุกคน ร่วมรับฟัง guest speaker เปิดใจ Diamond นะคะ โดยพี่พรเชียงใหม่ คุณสอนสิริเพิ่มวงวานนะคะ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเจดในบริษัท Top Up 2 Rich นะคะ พี่พรท่านเคยเป็นช่างเสริมสวย เคยทำธุรกิจขายตรง เอ๊ะ ทำไมเนาะพี่พรถึงมาทำบริษัท Top Up 2 Rich นะคะ ท่าน ประสบความสำเร็จ เคยทำธุรกิจได้ไปเที่ยวถึง4ประเทศ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญพี่พรคุณสอนสิริงามวงวานรับไมค์ทองคำฝั่งเพชรจาก MC เลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่าน สวัสดี FC เสียงใส โอ้โห อาจารย์โอ้ได้ยินเสียงอาจารย์แล้วพี่พรก็ตื่นเต้น สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ แม่พรเชียงใหม่นะคะ โอ้ไม่รู้เป็นยังไงนะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นจริงๆค่ะ ตื่นเต้นนอนไม่หลับค่ะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แม่พร ตื่นเต้นแล้วก็มีความพลังนะคะ พลังที่ จะมามอบให้กับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ที่มอบโอกาสให้แม่พรก็คือนะคะ คุณครูมิ้นนะคะ TikTok TV นะคะ ที่ให้มอบโอกาสให้แม่พรได้มาเจอ สิ่งดีๆนะคะ อยู่ในห้อง ของบริษัท Top Up 2 Rich นะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านประธานนะคะ ท่าน ไพศาลสรวัตรไพศาลนะคะ แล้วก็ บอสลุงนะคะ แล้วก็ขอบคุณ
เสียงไปไหน
นี้ขึ้นมาที่แม่พรได้เกิดขึ้นห้องนี้นะคะ ที่ตื่นขึ้นมาตี 5แม่พรตี 5:30จะต้องเปิดห้องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ใต้สายงานของ อาชีนะคะ แล้วก็อาจารย์ชินนะคะที่รักที่สุดของแม่พรตอนนี้นะคะ ที่แม่พรรักที่บ้านท่านได้อบอ้อมดูแลแม่พรมานะคะ แล้วก็แม่พรก็ขอบคุณทุกๆจักรวาลนี้นะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้แม่พรได้มารู้จักกับบริษัท Top Up 2 Rich นะคะ แล้วก็แม่พรจะไม่ให้ ทุกคนผิดหวังนะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่น่ารักของแม่พรทุกๆท่านนะคะที่อยู่ใต้สายงานแม่พรนะคะแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณสายงานนะคะที่รักแม่พรตลอดมานะตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมที่แม่พรเข้ามาอยู่ใน Top Up 2 Rich นะคะเพื่อนทุกคนที่เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ มาให้แม่พรได้ไปเที่ยวล่องเรือนะคะเมื่อวันที่ 19 20 เนาะเดือนที่ผ่านมานะคะแม่พรตื่นเต้นมากแล้วแม่พรก็ขอบคุณTikTok นะคะที่ทำให้แม่พรได้มารู้จักกับบริษัท Top Up 2 Rich นะคะแล้วก็ที่ให้แม่พรมาตอนต้นเดือนที่แล้วนะคะ กลุ่ม TikTok ที่มาเยี่ยมแม่พรนะคะรวมทั้งอาจารย์ศรีและก็อาจารย์ชินนะคะมาช่วยแม่พรที่บ้านที่เชียงใหม่นะคะก็ทำให้แม่พรมีความ ทีมงานมีความตื่นเต้นและก็ดีใจแล้วก็มาเจอกันตัวเป็นๆนะคะแล้วก็ทำให้เรานั้นรักกันมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเกาะ แนวทางของท่านประธานนะคะแล้วเราก็ไปเจอกันที่บริษัทอีก หลายๆครั้งแล้วก็สำคัญที่สุดแม่พรขอบคุณตัวเองนะคะที่แม่พรขับรถจากเชียงใหม่ไปถึง อัมพวานะคะแล้วก็ที่ขอบคุณที่สุดก็คือ แม่ครูปานนะคะที่แม่พรได้ไปอาศัยอยู่ได้หลายวันนะคะ ที่บ้านของท่านนะกับอาจารย์มิ้นเนาะกับครูมิ้นนะคะแล้วก็แม่พรบอกได้เลยว่า Top Up 2 Rich นะคะเป็นแห่งที่แม่พรจะต้องดำเนินต่อแล้วก็เอาบุญจากที่ท่านประธานนะคะบอกได้ว่าพูดน้อยเราจะได้เงินล้านนะคะพูดมากเราจะได้เงินน้อยนะคะตอนนี้นะคะแม่พรก็บอกได้เลยว่า ถามว่า บริษัทให้กับเราอะไรให้กับอะไรคำว่า ให้ขึ้นโทรศัพท์เนาะที่ใครทุกคนจะต้องจับโทรศัพท์ตึงขึ้นมาก็ต้องจับโทรศัพท์นั่นเองไม่ว่าคุณจะเล็กอายุน้อยอายุมากยังไงเนาะตื่นขึ้นมาถ้าลืมโทรศัพท์ก็เป็นว่าคุณนั้นก็ทำมา ลืมอะไรไปได้ไม่ได้เนาะก็คือขึ้นโทรศัพท์สำคัญที่สุดนะมีโทรศัพท์เปล่าๆก็ไม่มีประโยชน์เนาะที่แม่พรทุกวันนี้แม่พรได้เจอใครแม่พรจะต้อง บอกเรื่องถามว่าคุณใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่คะนะถ้าเขาบอกว่า500 600แม่พรว่าอุ้ยทำไมแพงจังแม่พรนะใช้ถูกมากเลยมาใช้กับแม่พรไหมคะนะนี่แหละค่ะเมื่อวันก่อนนะแม่พรก็ได้ไปเปิดใจให้กับ คณะเนาะผู้ใหญ่นะคะ ที่เขา จะตั้งพรรคนะตั้งพรรคใหม่เนาะคือท่านที่ ผู้ใหญ่เนาะเอาเป็นว่าตรงนี้เนาะแม่พรก็บอกว่าด้วยความจักรวาลของแม่พรแม่พรบอกว่าตัวแม่พรไม่ได้จบสูงอะไรนะคะที่แม่พรมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าแม่พรมีความว่าใฝ่ฝันค่ะฝันอยากอะไรฝันอยากจะ มีความที่ว่าเราอยากจะเกิดในการที่เรานั้นเนาะจบน้อยนะคะแล้วแม่พรก็ไม่รู้จะทำยังไงแม่พรก็ฝันที่จะต้องมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ค่ะเพราะว่าแม่พรบอกได้เลยว่าที่นี่ทำให้แม่พรจะต้องเกิดแน่นอนนะคะแล้วแม่พรเชื่อมั่นจากจักรวาลนี้นะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยแม่พรให้มาเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้มาเจอบริษัทนี้นะคะแล้วก็แม่พรจะเอาความรู้สึกของที่ท่านประธานให้มอบกับแม่พรเอาไปให้กับทุกๆท่านไม่ว่าเราเจอใครนะคะเราต้องบอกเขาว่าเขาโชคดีนะไม่ใช่ว่าเราโชคดีนะวันก่อนแม่พรก็ไปเจอกับที่ว่ากลุ่มที่ตั้งพรรคนะคะพวกเราแม่พรก็พูดบอกว่าแม่พร ต้องขอโทษนะคะว่าท่านนะทุกท่านนะโชคดีนะคะที่ทุกท่านนะถือโทรศัพท์คนละ2เครื่อง3เครื่องค่ะใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่คะเนี่ยนะคะ ก็ยอมรับว่าแม่พรเนาะได้พูดตรงนี้นะคะแล้วก็เปิดใจไดมอนด์วันนี้นะแม่พรก็บอกได้เลยว่าแม่พรจะต้องแน่นอนเดือนนี้นะคะลูบี้แน่นอนนะคะแล้วก็แม่พรเป้าหมายคือ 50 XL ทุกๆเดือนกับทีมงานนะคะเราจะจับมือไปด้วยกันนะคะแล้วก็แม่พรก็บอกตรงๆว่า ใจของแม่พรนั้น คิดถึงที่บริษัทนะคะอยากจะไปอยู่ที่ใกล้ๆนะคะแล้วก็จะไปจับมือทีมงานที่อยู่กรุงเทพนะคะเพื่อนำเข้าไปที่คฤหาสน์เห็นเมื่อวานนี้คฤหาสน์คนเต็มนะคะแม่พรได้บรรยากาศความรู้สึกตรงนั้นตลอดนะคะแล้วก็นึกถึงว่าเรานั้นได้ไปอยู่ตรงจุดนั้นตลอดนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณท่านประธานจริงๆนะคะคิดถึงท่านประธานนะคะขอบคุณโค้ชเชียนขอบคุณเจ้าของห้องจริงๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังแม่พรวันนี้นะคะเวลามันก็น้อยนิดเนาะที่ทำให้แม่พรได้มาพูดแบบนี้นะคะสิ่งใดเนาะจักรวาลนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเชื่อและวาดหวังไว้คุณจะต้องเป็นตามอย่างที่คุณเชื่อและวาดหวังไว้นะคะนึกถึงว่านะมะนาวนะมันเปรี้ยวนะคะแต่คุณลองผ่าซีกมะนาวออกมานะคะแล้วคุณลองนึกถึงความรู้สึกตรงนั้นนะคะถ้าคุณนึกถึงว่าคุณจะได้ 50 XL แล้วมันจะไปตามที่คุณคิดสิ่งที่คุณวาดหวังไว้จะต้องเป็นจริงอย่างแน่นอนนะคะสิ่งที่เราเชื่อนะเราต้องพูดบ่อยๆนะคะความคิดของคุณต้องคิดไปทางบวกนะคะแล้วก็ แค่ความคิดว่าคุณแพ้คุณก็จะแพ้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะชนะคุณก็จะชนะนะคะ
อะไรนะ 6 โมง 20
ความกระตือรือร้นของคุณ คุณต้องมีอยู่ตลอดเวลานะคะ
เออต่อดีกว่า 6 โมง 20 116
คุณจะรักงานอะไรของคุณก็ขอให้คุณตั้งเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนนะคะแม่พรเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนถ้าได้ลงมือทำแล้วก็ต้องทำให้สุดๆนะคะเป้าหมาย 100% นะคะ วิธีการมันจะมาแบบไหนก็ตามไปนะคะขอให้เราตั้งเป้าหมายให้ 100% ไว้ก่อน แล้วคุณจะไปตามเป้าหมายของคุณนะคะ แล้วคุณต้องเชื่อด้วยและความศรัทธาของคุณนั้นจะไปตามเป้าหมายของคุณค่ะแม่พรก็จะไปถึง Crown Diamond ถึงจะไปวันไหนแม่พรก็จะทำให้เต็มร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ